สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะจ๊ะ บอกได้เลยว่าไม่ได้มาอัดคลิปแบบสวยๆเฉยๆ วันนี้เราจะมา เป็น ซีนอารมณ์ เป็นหนังอารมณ์กันนะจ๊ะในวันนี้ คือตอนนี้กำลังแต่งตัวเพื่อที่จะไปรับสามีออกจาก โรงพยาบาล ใช่แล้วทุกคนฟังไม่ผิด โรงพยาบาล ก็คือวันนี้จะมาเป็นแบบทำผมไปด้วยเล่าไปด้วยเพื่อความแบบประหยัดเวลา คือนางอะปวดท้องสามีปวดท้องมาประมาณแบบ2 คืน ซึ่งตอนแรกทุกคนก็คิดว่าเออมันเป็นเพราะนางออกกำลังกายหรือเปล่า เป็นเพราะกล้ามเนื้อหรือเปล่า แต่ทีนี้ด้วยความที่ เราอะเข้าออกโรงพยาบาลในเรื่องของการปวดท้องมาแบบพอสมควร คนรอบข้างก็ เข้าออกโรงพยาบาลในเรื่องนี้มาพอสมควร เราก็เลยคิดว่า เฮ้ยถ้าเป็นกล้ามเนื้อ ต้องไม่มีอาการอาเจียนถูกไหมแต่คือนางอะรู้สึกแบบเอ้ยมันมึนงงมันแบบมันวิงเวียนแบบเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเธออาการแบบเนี้ย มันไม่น่าจะใช่กล้ามเนื้อแล้ว เพราะว่ามันผิดปกติแล้วอะคือนางก็สู้อดทนมาถึง2 คืนนะจ๊ะ โดยที่แบบ hopefully ว่าเออเดี๋ยวก็หายว่าสั้นแบบ ไม่เป็นไรหรอกแบบไม่มีอะไรหรอกอย่างนี้ ทีนี้ตอนเช้าความ อลเวงอลวนมันอยู่ตรงที่การจะไปหาหมอที่ สหรัฐอเมริกา นั้นว่ายากหนึ่ง แต่การไปหาหมอในช่วง pandemic นั้น แม่ ยากยากมาก เราก็เลยแบบเออตามปกติแล้วอะถ้าจะเป็นคลินิก walk in นะคือเขาต้องให้เราอะ แบบไปลุ้นเอา เขาอาจจะมีสล็อตว่า เฮ้ย คนไข้คนนี้ที่จองไว้อะเขาไม่ show up หรือเขาแบบ cancel appointment เราก็เลยจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปคุยกับหมอ แต่ทีนี้เราก็เลย search ออนไลน์ว่า เฮ้ย ช่วงนี้มันมีไหมที่แบบมี walk in เข้าไปเลย เราก็เลย search แล้วเราก็เจอว่า โอเค มีนะ เรียกว่าสถานที่หนึ่ง เรียกว่าสถานที่หนึ่ง สถานพยาบาลหนึ่ง สถานพยาบาลหนึ่งปุ๊บ ฉันจองคิวเลยตอนตี 2ตอนประมาณจองอะตอนตี 2 book ไปตอนตี 2แล้วก็แบบประมาณว่า โอเค8 โมงเช้าคิวแรก เวลาที่นี่เปิดเราจะเข้าไป พอเราเข้าไปปุ๊บ สถานที่หนึ่งก็บอกกับเราว่า เฮ้ย you สิ่งที่ you เป็นอะมันคือ มัน urgent นะ คนที่เป็นแบบในช่วงคลินิก walk in อะ ไม่สามารถที่จะช่วยอยู่ได้ ให้ you ไปตามที่อยู่นี้นะ ก็คืออ่ะ ให้มาจากเป็น address ของสถานที่2สถานพยาบาล2ซึ่งคือโอเคนางก็เป็นเครือเดียวกันอ่ะแล้วก็นั่ง Uber ไปใหม่จ้ะ คืออ่ะไปสถานพยาบาล2ปุ๊บ ก็คือตามกฎแล้วด้วยความที่เป็น ในช่วงของโควิด -19 เขาก็คือจะไม่ให้แบบมีผู้ติดตามเขาก็จะแบบค่อนข้างจำกัดอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยให้เมียรออยู่ข้างนอกอ่ะเมียก็รอข้างนอก จนไปถึงสถานที่สองนางก็ได้ตรวจได้อะไรแบบได้คุยกับหมอนะแบบเล็กน้อยแล้วนางก็แล้วหมอก็เลยพูดว่าอ๋อ sorry นะคือทุกอย่างที่แบบ symptom ที่ you เป็นอะมันเข้าข่ายการอาจจะเป็นโควิด ว่าสั้นก็เลยแนะนำให้ ไปที่ไหนจ๊ะสถานที่3เพื่อที่จะได้ตรวจแบบลองตรวจโควิดก่อนเพราะเหมือนกับอันนั้นอะสถานที่ที่3เนี่ยมันเป็นโรงพยาบาลที่แบบที่เป็นศูนย์ใหญ่คือเหมือนกับที่ผ่านมาเราอะไปแบบ ไปคลินิกไงนางก็เลยบอกว่า คุณผู้ป่วยลองไปแบบโรงพยาบาลใหญ่ดูไหมเราก็ ด้วยความที่ไม่อยากจะชะล่าใจ สามีก็เลยได้โทร หาสถานพยาบาลที่3แต่ สถานพยาบาลที่3บอกว่าปิด ให้ transfer หรือทุกคนเนี่ยให้ไปที่สถานพยาบาลที่4ค่ะคุณผู้ชม คือที่3อ่ะได้ address มาแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าเดชะบุญโทรเช็คก่อน แต่ทีนี้สถานที่ที่4เนี่ยก็คือเป็นโรงพยาบาลใหญ่คือเป็นศูนย์ใหญ่ ของทุกๆที่ที่ผ่านมา ก็เลยเขาก็เลยโอเค ได้ พอไปที่สถานที่ที่4อ่ะคือเราอ่ะก็ไม่ได้รับสิทธิ์ให้เขาให้ไปด้วยอยู่แล้วเราก็เลยโอเคงั้นฉันกลับมารออยู่ที่บ้านนะเพราะว่าแบบ ที่นั่นน่ะมันเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วรอบๆละแวกอ่ะมันไม่ได้แบบมีสถานที่ให้นั่งรอหรืออะไรแบบนี้เลยก็เลยงั้นเรากลับมารอผลที่บ้าน สรุปว่าพอไปปุ๊บ หมอก็ให้นางเข้า ER คือการเข้า ER คือแบบฉุกเฉินอะการเข้า ER ที่เนี่ยก็คือ1มึงต้องมีประกันเพราะถ้าเกิดมึงไม่มีประกัน มันจะแบบมันไม่ได้อะมันคือมันบ่ได้เลยมันบ่เลิศอะเขาจะไม่รักษาด้วยนะถ้าเกิดว่าไม่มีประกันคือต้องแบบไปรอไปต่อคิวคือไม่รู้อะถ้าเกิดว่าเราแบบไส้ติ่งจะแตกแล้วหรือเราจะตายแล้วอะ จะต้องทำยังไงอะเขาไม่ให้เราอะเขาไม่ให้เราเข้าซึ่งเราไม่รู้นะว่าในกรณีอื่นเป็นยังไงแต่คือในกรณีของสามีเราคือสามีเรามีประกันแล้วเขาก็เลยให้ แบบก็คือตรวจอะรักษาอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ นางก็บอกว่าโอเคจัดผมก่อนแป๊บ <laughs> ขอยีจากการที่คุยเบื้องต้นแล้วกับแพทย์ก็วินิจฉัยว่าโอเค อาจจะต้องอัลตราซาวด์เพราะว่าคิดว่าน่าจะ เป็นไส้ติ่งเพราะอาการทุกอย่างแบบโอเคเอื้อไปทางนั้น เสร็จปุ๊บ ผ่านไปคุณรู้ไหมการที่จะ จากวินิจฉัยจากห้อง ER นั้นก่อนที่จะได้เข้าไปอัลตราซาวด์ใช้เวลา2 ชั่วโมง คือแบบ มึงจ้าเอกชนที่ไทยคือเลิศสุดแล้วคือก็ไม่รู้นะว่าแบบที่อื่นเป็นยังไงแต่เรารู้สึกว่าที่ไทยอ่ะโอเค register เป็นนู่นนี่นั่นพบแพทย์ถ้าแพทย์ว่างรอนิดหน่อยอ่ะรอถึงคิวไปตรวจอัลตราซาวด์เสร็จปุ๊บนู่นนี่คือแล้วก็ได้เวลาผ่าตัดแต่อันเนี้ยคือรออีก2 ชั่วโมงกว่าจะได้อัลตราซาวด์พอ รอซาวด์เสร็จปุ๊บ ไม่แน่ใจ ว่าจะได้คิวผ่าตัดเมื่อไหร่คือตอนแรกนางบอกว่า หมอที่มาผ่าตัดอ่ะอาจจะให้คิวนางตอนประมาณ4 โมงถึง4 โมงครึ่ง ราวๆนี้เราก็คือแบบอ่ะนางก็ติดต่อไม่ได้แล้วหลังจากนั้นนางก็ติดต่อไม่ได้คือก็คิดว่าเออคงไปแบบ อีนู่นอีนี่กันไปอะไรเงี้ยเราก็รอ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 5 โมงเย็นโทรไป5 โมงประมาณ5 โมงครึ่ง5 โมง 40โทรไป ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเขาก็ไม่ให้ญาติเข้าอ่ะเนาะก็ต้องโทรไปจอแจะซอแซะซะหน่อยพอโทรไปเขาก็บอกว่า เออคือคนไข้ชื่อเนี้ยน่าจะยังอยู่ในห้องผ่าตัดอยู่คือยังผ่าตัดไม่เสร็จ เราก็แบบไอ้เชี่ยไหนบอกว่าแบบผ่าตัด4 โมง4 โมงครึ่งคือมันผ่าอะไรนานขนาดนั้นวะ เสร็จ ก็รอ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 ไปอีกผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณเราโทรไปอีกรอบประมาณ6 โมง6 โมงได้จาก5 โมง6 โมงนะก็โทรไปเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ย คุณสามีของคุณอะยังไม่ได้ขึ้นว่าแบบอยู่ที่ไหนเลยในตอนนี้คือ อาจจะยังอยู่ใน operation หรืออะไรสักอย่างฉันขอโทรไปถามพยาบาลที่วอร์ดอะเขาก็โอนสายเราไปที่พยาบาลที่วอร์ดแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็ รอสายเขาบอกอ๋อตอนเนี้ยยังไม่ได้ คือเหมือนกับมันน่าจะมีห้องที่ออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วก็เป็นห้องพักฟื้นแบบสลบไสลแล้วก็จะย้ายไปอีกห้องหนึ่งซึ่งอีห้องนี้บอกว่า ผัวยังไม่มาเดี๋ยวโอนไปหาห้องสลบไสลนางก็โอนสายฉันไปหาห้องสลบไสลฉันก็คุยกับพยาบาลพยาบาลก็บอก คือคนไข้อ่ะเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดเมื่อประมาณ45นาทีที่แล้ว แล้วเขาจะอยู่เมื่อประมาณ15นาทีที่แล้ววันไฟเมื่อประมาณ15นาทีที่แล้วแล้วเขาจะอยู่ในห้องพักฟื้นนี้อีกประมาณ45นาที แล้วหลังจากนั้น ฟังให้ดี หลังจากนั้นเราจะโทรติดต่อ คุณให้มารับ มึงผ่าตัดไส้ติ่งแล้วให้มารับเลยใน1ชั่วโมงถัดไป คืออันนี้ก็คือเป็นระหว่างรอว่าเมื่อไหร่ แบบโรงพยาบาลจะโทรมาแล้วก็โทรมานัดเราระหว่างนี้ก็คือแต่งหน้าทำผม เจือปนไปเรื่อยตอนแรกว่าจะไม่แบบ ไม่ทาปากแต่รู้สึกว่า เดี๋ยวเขาจะเข็นกูเข้า ER ไปด้วยกูก็เลยกูแต่งหน้าซะหน่อยไม่รู้ว่าเขามารับหรือว่า <laughs> ไม่รู้ว่ากูไปรับหรือว่ากูเป็นคนป่วยก็คือให้เขาแยกออกนิดนึงว่าแบบนี้บ่ได้ป่วย นี่นะจ๊ะก็เป็นการอัปเดตคร่าวๆเกี่ยวกับ การไปโรงพยาบาล ในช่วงโควิด และ plus ในอเมริกายากในยากในยากก็คือผัวฉันเข้าไปผ่าตัดคนเดียวแล้วฉันก็คือต้องไปรับใน1ชั่วโมงถัดไป ถ้าเป็นกูคือร้องไห้ <laughs> เอาจริงๆโอเคเจอกันใหม่อัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตอาการนางให้ทุกคนได้รับรู้ไม่รู้ว่ามีใครอยากรู้ไหมแต่ฉันอยากบอกโอเคปะ บาย
So parking hospital
เราคืออันไหนอ่ะพี่แอม
ไม่รู้
Patient Discharge Lobby Lobby สีเหลืองสีเหลือง ลึกลับมากกูร้องไห้แล้วนะเนี่ย อุ้ยเรานั่งรถรอตายห่าแล้ว
ตรงนี้เหรอ
Hi.
Hey, babe.
<laughs> How are you?
Tired.
How you feel?
Good. I got my appendix taken out.
Mm.
How was it? How was it in the hospital?
It was pretty chill. I had a good time.
You have a good time? What do you
Yeah, that was pretty nice.
mean? <laughs> You just get some rest and then everything done?
Yeah.
Nice. We were so worried about you.
I love you.
You recover soon. I love you.
I love you, babe.
จิบ.